นไปแจกไปอะไรเนี่ยมันผมว่าปัญญาอ่อน การกระตุ้นเศรษฐกิจไม่เอาเงินไปจ่ายเอาเงินไปแจกไปอะไรเนี่ยมันผมว่าปัญญาอ่อน นะถ้ามีปัญญาเขาไม่แจกเขาจะใช้วิธีการที่สร้างเศรษฐกิจใช้เงินไปสร้างเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจมันแข็งแรงแล้วก็ให้ ท่องเที่ยวมันกลับขึ้นมาทำเรื่อง ให้มันง่าย
เอกสารใช้สมัครสมาชิก 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. รูปถ่าย และ 4. ค่าสมัครสมาชิกพรรครายปี 20 บาท ตลอดชีพ 200 บาท โดยจ่ายค่าสมัครสมาชิกผ่านธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีพรรครวมใจไทย เลขที่บัญชี 056-3-02357-1 หรือสอบถามโทร 091-768-9598 และ 095-146-2653 พรรครวมใจไทย
มา ลาวา บุญรวี ยมจินดา ขออาสารับใช้ประชาชน
พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้วันอังคาร ตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้นโยบายปัญญาอ่อนแจกเงินหมื่นแล้วปกครอง เพื่อไทยหวังที่จะกวาดเก้าอี้300ที่นั่งอย่างที่เขาประกาศ และ มันจะเป็นไปได้ไหม เพราะรัฐบาลนี้เนี่ยทำให้เสียเวลามาปีกว่า แล้วก็เป็นรัฐบาลที่ปัญญาอ่อน นายก อุ๊งอิ๊งกระดิ่งแมว เป็นนายกปัญญาอ่อนเหมือนกับที่พ่อเขาพูดมาเหมือนว่าต้นรายการเนี่ย ตอนต้นรายการบอกใครแจกเงินคือปัญญาอ่อน มันควรจะเอาเงินมาสร้างเศรษฐกิจ นี่คือโกหกตอแหลนะ ไม่มีความจริงใจกับประชาชนเลย ไม่มีความศรัทธาในความรู้สึกของประชาชน คุณไปพูดบนเวทีอุดร บอกคน60เดี๋ยวจะได้เงินแจก แต่คุณพูดไว้ก่อนแล้วว่ารัฐบาลไหนแจกเงินคือปัญญาอ่อน มันก็ต้องรวมถึงตัวคุณด้วยเนี่ยที่คุณสนับสนุนการแจกเงินรวมถึงตัวนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งกระดิ่งแมวด้วยใช่ไหม ที่ไปแจกเงินปัญญาอ่อนใช่ไหมคณะรัฐบาลชุดนี้ปัญญาอ่อนทั้งหมดหรือเปล่า พูดอะไรเนี่ยจำคำพูดไว้บ้างคำพูดมาเป็นนายเรา เมื่อเราพูดไปแล้วเนี่ยคำพูดมาเป็นนายเราเมื่อเรายังไม่พูดเนี่ยเราเป็นนายคำพูดแต่เมื่อพูดแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนจดจำนะ ฉะนั้นเมื่อวานเนี่ย นายกอุ๊งอิ๊งกระดิ่งแมวเขากลับมาจากเปรู หลังจากไปสวีวีวีกัน18 วันตั้งแต่วันที่10ยัน18วันนี้ก็จะเข้าประชุม เพื่อทำพิธีแจกเงิน ว่าจะแจกยังไงไอ้ที่แจกไปแล้วเนี่ย14,500,000 คน เป็นเงิน140,000 ล้านบาท แจกไปแล้ว 140,000 ล้านบาท และยังเหลือจะแจกอีกรอบใหม่เนี่ย180,000 ล้านบาท เอาไอ้ที่แจกไปแล้ว 140,000 ล้านบาทมารวมกัน 180,000 ล้านบาท มันก็จะเป็น 320,000 ล้านบาทไม่ใช่เงินน้อยๆเลย แล้วยังมีไปแจกอีกโอ้โหใช้หนี้กันหัวโต คนได้ไป10,000บางทีหมดแล้วได้ไปเช้าเอ้า ไปกด ATM มาบ่ายหมดแล้ว บางคนก็เอาไปทำให้เป็นประโยชน์ ไปซื้อข้าวของไปซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคบางคนก็ไปซื้อหวยบางคนก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่มันไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นหรอก แจกรอบแรกนี่แจกไป 140,000 ล้านบาทถามว่ามันเป็นพายุทางเศรษฐกิจให้พายุหมุนเวียนเศรษฐกิจหมุนเวียนในบ้านเมืองนี้ไหม ไม่มีวี่แววเลยครับ คนรับเงินไป 14,500,000 คนนะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ แต่คนที่มาขอรับการแจกเงินเนี่ยเชื่อไหมไม่น่าเชื่อ ประมาณสัก40 ล้านคนนะร่วม40 ล้านคน ค่อนประเทศ ที่มันแสดงถึงความยากจนของพี่น้องเดือดร้อนกันทั่วทุกหย่อมหญ้า เพราะรัฐบาลชุดนี้อยู่มาปีกว่าจะชน2 ปีแล้วใกล้2 ปีแล้ว ไม่มีอะไรที่งอกเงยมาเลย ไม่มีอะไรที่จะมองเห็นแสงสว่างในชีวิตในความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเลย ตั้งแต่สมัยเศรษฐา นายกเศรษฐาแต่ไปเมืองนอกไม่รู้กี่สิบกี่ยี่สิบประเทศ กลับมาไม่มีหาอะไรเลย เสียเวลาไปเปล่าๆนี่อุ๊งอิ๊งกระดิ่งแมวรับหน้าที่ต่อ ไปเดินช้อปปิ้งที่สหรัฐอเมริกาแถวลอสแอนเจลิสเสร็จแล้วไปเปรู ไปเปรูก็ไปเดินช้อปปิ้ง ผมอยากจะถามว่าได้อะไรมาบ้าง ไปอยู่8 วันนี่ได้อะไรมาบ้าง แต่ที่เห็นเห็นอยู่แล้วนี่เหมาเครื่องบินไปประมาณ100 ล้านบาทรวมค่าใช้จ่ายประมาณ100 ล้านบาทครับ ตามรายงานข่าวที่เขาบอก100 ล้านบาทหมดเงินไปเป็น100 ล้านนะ แล้วถามว่าได้อะไรมา ไปชักชวน นักลงทุนทั้งหลายในต่างประเทศเนี่ยมันได้มาหรือไม่ มันคุ้มกับที่งบประมาณที่ไปไหม มันคุ้มกันไหม เพราะงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 2568 เนี่ย คุณตัดมา2 ปี แล้วก็มาทำโครงการที่จะแจกคนละหมื่นละหมื่นทีแรกจะแจกดิจิตอลแต่กลัวติดคุกก็เลยแจกเงินสดไปก็ดีแล้ว ดีแล้ว ผลาญชุดแรกไป 140,000 ล้านบาทแจกสดไปแล้ว นี่เฟสแรก และเฟสที่2ซึ่งวันนี้จะมีการประชุมของคณะรัฐมนตรีกัน เดี๋ยวดูตอนบ่ายๆเขาก็จะแถลงออกมา ว่าจะได้กันวันไหน แต่มีพรายกระซิบมาถึงผมแล้วว่ามันจะได้กันปีหน้าประมาณเดือนมีนาคมตอนนี้ไม่มีเงิน รัฐบาลไม่มีเงินต้องรับบท ในการหาเงินจากต่างประเทศเข้ามาแต่ไม่มีปัญญาหาเงินจากต่างประเทศเข้ามา มันคล้ายๆที่จะเป็นแบบสปป.ลาวแบบทักษิณไปพูดบนเวทีที่จังหวัด อุดรธานี ไม่มีเงินตราต่างประเทศเข้ามา มันก็ทำให้เราฝืดเคืองเงินตราต่างประเทศเพราะเราจะต้องจับจ่ายใช้สอยซื้อพลังงานจากต่างประเทศซื้อไอ้นู่นไอ้นี่จากต่างประเทศ นี่มันเป็นบทเรียนที่เห็นกันชัดๆอยู่แล้ว และไอ้แจกไปมันก็ขัดหนักขัดเบาของพี่น้องประชาชน ผมเห็นใจพี่น้องประชาชนผมไม่ได้อยากไปขัดขวางและผมไม่เคยขัดขวาง แต่ผมยอมที่จะใช้หนี้แทนพี่น้องประชาชน ทุกคนเป็นหนี้หมด ไอ้คนที่รับแจกก็เป็นหนี้ ไอ้คนที่ ไม่ได้รับเงิน ก็เป็นหนี้ด้วย มันเป็นหนี้กันทั้งประเทศ วันนี้เป็นหนี้ไปแล้วที่แจกไปแล้ว 140,000 ล้านบาทและกำลังจะแจกอีก 180,000 ล้านบาทรวมกันแล้วเป็น 320,000 ล้านบาท ไอ้ 320,000 ล้านบาทเนี่ยมันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยครับ และเขาจะแจกอายุ50 60ขึ้นไป ถามทำไมต้องแจก50เพราะกลุ่มบุคคลตั้งแต่50 60 70เนี่ย ตั้งแต่50เนี่ย เป็นบุคคลวัยฉกรรจ์ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ที่มีสิทธิ์มีเสียงในการลงคะแนนเสียงฉลาดไหม ฉลาด ฉลาดมาก นะ จริงๆนะไม่ใช่ปัญญาอ่อนหรอกเหลี่ยมเยอะไงเพราะเขาชื่อพี่เหลี่ยมไง เหลี่ยมมันเยอะ ฉะนั้นเงินก้อนโตที่แจกเนี่ย เขากล้าแจกเพราะไม่ใช่เงินโคตรพ่อโคตรแม่ใคร นะเพราะเวลานี้เขากำลังจะเข้าควบคุมแบงก์ชาติอย่างที่ผมพูดเมื่อวานนี้เพราะ กำลังจะได้เป็นประธานแบงก์ชาติ ของนายกิติรัตน์ ณ ระนอง มีคนออกมาขัดขวางเยอะแยะแต่จะขัดขวางได้หรือไม่ ผมไม่รู้เพราะ คนที่เขารักบ้านรักเมืองเนี่ยเขาไม่ไว้ใจ เขาไม่ไว้ใจรัฐบาลปัญญาอ่อนชุดนี้ ยิ่งเอารัฐบาลปัญญาอ่อนเข้ามาเนี่ยแล้วบ้านเมืองมันจะเดินทางหน้าเดินหน้าเดินหลังมันไปถึงไหน มันจะไปถึงไหนครับ ผมไม่เห็นวี่แววเลยครับว่าบ้านเมืองนี้มันจะไปไกลขนาดไหน มันไม่มีวี่แววมันเสียเวลาเอาเด็กฝึกหัดมาเป็นนายกรัฐมนตรี เวทีนี้ตำแหน่งนี้ไม่ใช่ตำแหน่งที่เป็นนายกฝึกหัด ไม่ใช่เป็นนายกฝึกงาน ซึ่งมันจะสร้างความชิบหายวายป่วงให้กับคนทั้งประเทศ คุณไม่เป็นงาน แล้วเอาลูกสาวซึ่งอายุ30กว่ามาเป็นนายกฝึกงานไปก่อนฝึกงานไปก่อน นะบางงานก็ขายขี้เถ้อขายขี้หน้าเขา นะ แล้วเสร็จก็สร้างอะไรล่ะ สร้างวาทกรรม นะแล้วก็สร้างโพลต่างๆออกมาว่าโอ้ยโพลกระฉูดนายกคนนี้โพลกระฉูดพี่น้องประชาชนกำลังให้ความสนใจกำลังนิยมชมชอบนะได้คะแนนเสียง เกินกึ่งหนึ่งไปมากมาย เป็นโพลประชาไหนวะ อยากรู้นะ คือขนาดพ่อเนี่ยยังออกมาเลยว่า ออกมาพูดเลยว่า รัฐบาลนี้เนี่ย ถ้าใครแจกเงินเนี่ย มันจะเป็นรัฐบาลปัญญาอ่อน มันปัญญาอ่อน ผมจำคำนี้ได้แม่นเลยแล้ววันนี้ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆปัญญาอ่อนจริงๆ ออกไปต่างประเทศจะไปชักชวนนักลงทุน เสร็จแล้วเงียบกริบตั้งแต่สมัยเศรษฐา ไม่มีอะไรคืบหน้ามาเลย นะจับเรื่องนู้นก็ไม่เรียบร้อย จับเรื่องนี้ก็ไม่ได้คนจะมาลงทุนใน EEC ก็ยังไม่เห็นหน้าเห็นหลังยังไม่เห็นอะไรมีแต่ชื่อชื่อชื่อมาแต่ยังไม่มีเงินมาลงทุน ยังไม่มีเงินมาลงทุนในระเบียงเศรษฐกิจที่ภาคตะวันออกคือ EEC นะ ยิ่งภาคใต้ แลนบิดเวลานี้ลืมกันไปเลยนะแลนบิดนี่ลืมไปเลย ไม่มีทางโอกาสได้เกิดเลยเพราะคนเขาไม่ไว้ใจอย่างที่ผมบอก เขาดูชื่อดูหน้าที่เป็นเจ้าของพรรคการเมืองที่เป็นแกนนำรัฐบาลเขาดูชื่อดูหน้า แล้วก็ไปเปิด Google ดูเขาก็รู้แล้วเป็นใครมาจากไหนมีพฤติกรรมอย่างไร แล้วใครเขาจะกล้ามาลงทุน ผลสุดท้ายหันลีหันขวาง ไม่รู้จะเอาอะไรกูเอาเหี้ยเว้ยสร้างเหี้ยเลี้ยงเหี้ยเว้ย นี่ผมไม่ได้ออกมาด่าหรือไม่ได้ออกมาบ่อนแซะหรือไม่ได้ออกมาประนามอะไรนะครับผมเอาความจริงมาพูดคือหันลีหันขวางกูจะเอาอะไรดีว่าส่งออกเฮ้ยไม่มีอะไรเอาอะไรดีว่าปรึกษาวราวุฒิศิลปะอาชาวราวุฒิบอกเฮ้ยผมเตรียมไว้แล้ว ตอนนี้เตรียมจะประกาศให้เหี้ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่อนุญาตให้เพาะพันธุ์เชิงเศรษฐกิจได้จะได้มีการส่งออก ต่อไปนี้เป็นรายงานข่าว จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ที่ตอบกระทู้สสกระบี่เรื่องการสนับสนุนเลี้ยงเหี้ย โดยถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้รัฐบาลกำลังกำหนด ให้เหี้ยเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครอง ที่อนุญาตให้เพาะพันธุ์เชิงเศรษฐกิจ และใครจะเลี้ยงเหี้ยเนี่ยจำไว้นะจะเลี้ยงเหี้ยเนี่ย นะต้องขอใบอนุญาตต่อรัฐบาลให้แพทองธารเขาเซ็นอนุญาตก่อนถึงจะเลี้ยงเหี้ยได้ นะเพราะเหี้ยมันก็คือเหี้ยและมันก็พวกเดียวกับเหี้ย นะต้องขออนุญาต และต้องขออนุญาตเหี้ยเป็นสินค้าส่งออกไปต่างประเทศได้เพราะเหี้ยก็คือเหี้ยนะ ต้องได้รับอนุญาตจากเหี้ยเหี้ยมันถึงยินยอมจะไปต่างประเทศได้ มันเป็นข่าวจากสำนักข่าวอิสรา จากสำนักข่าวอิสราและประกาศในราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่กระทู้ถามที่217รอของนายสฤษดิ์พงษ์ เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่เรื่องขอให้สนับสนุนการเลี้ยงเหี้ย เป็นสัตว์เศรษฐกิจโดยถูกต้องตามกฎหมายเมื่อวันที่3พฤษภาคม นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ตอบคำถามในข้อ 2 แนวทางพัฒนาและส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ป่าในเชิงพาณิชย์โดยเฉพาะตัวเหี้ยอย่างบูรณาการและยั่งยืน 1. ประกาศกำหนดให้เหี้ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่อนุญาตให้เพาะพันธุ์เชิงเศรษฐกิจ อันที่ 2 ศึกษาวิจัยและการเลี้ยงและการใช้ประโยชน์ของเหี้ย นะทางด้านเศรษฐกิจ ร่วมกับสถาบันการศึกษา หรือหน่วยงานองค์กรต่างๆที่มีความเป็นเหี้ย มีความสนใจเหี้ยเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาเลี้ยงเหี้ยในระบบฟาร์มเหี้ย ซึ่งในอนาคตหากสามารถดำเนินการได้สำเร็จแล้วสามารถ ส่งเสริมให้เกิดการเพาะเลี้ยงเหี้ยได้ต่อไป 3. ส่งเสริมขออนุญาตในการเลี้ยงระบบฟาร์ม ของไซเตรต และส่งเสริมให้มีการบวกกระบวนการจัดการที่ชัดเจนในการออกเอกสารรับรองสินค้าที่เกิดจากการเพาะพันธุ์สามารถส่งออกไปจำหน่ายเป็นสินค้าออกไปต่างประเทศได้ทำให้เกิดกระบวนการใช้ประโยชน์อย่างเศรษฐกิจยั่งยืน ฉะนั้นเหี้ยจะเป็นสินค้าออกแทนข้าวของไทย ให้พี่น้องเกษตรกรทั้งหลาย เลี้ยงเหี้ยโดยการสนับสนุนโดยรัฐบาลเหี้ย ได้โดยรัฐบาลที่สนับสนุนเหี้ย แล้วก็เลี้ยงเหี้ยออกไปขายในต่างประเทศให้เหี้ยมันครองโลกเวลานี้เหี้ยมันเต็มประเทศไทยอยู่แล้ว ระบายออกไปต่างประเทศได้ นะ เป็น สินค้าส่งออกโดยการสนับสนุนของวราวุฒิศิลปะอาชา ซึ่งเป็นรัฐมนตรี ว่าการ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเขาก็ดูแลเหี้ยอยู่ตอนนี้ นายวราวุฒิศิลปอาชาก็ตอบข้อซักถามอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง อย่างเช่นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติที่เดอะท็อปหรือวราวุฒิเขาเป็นรัฐมนตรีอยู่เนี่ย เขารับปากแล้วว่าเขาจะทบทวนกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับเหี้ย นะและจะถอนชื่อ นะ ตัวเหี้ยนี่ออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงตัวเหี้ยในประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จะ นำเรื่องเหี้ยเนี่ยประกาศ ในราชกิจจานุเบกษาและใน Google ก็มีตัวเหี้ยนะมีเรื่องเหี้ยเล่าให้ฟัง และ ก็จะเป็นการส่งออกอันดับหนึ่งของโลกก็คือประเทศไทยที่จะมีคนเหี้ยส่งเหี้ยออกไปเรื่องเหี้ยนะแล้วก็ได้เงินจากเหี้ยมาใช้แบบเหี้ยนะโดยรัฐบาลเหี้ยนะที่สนับสนุนเหี้ยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอเรียนว่า เหี้ย ถ้าจะเรียกให้สุภาพก็วรนุชหรือตัวเงินตัวทองผมไม่ทราบใครกำหนดไว้นะครับใครกำหนดไว้ที่จริงมันชื่อเหี้ยก็ว่ากันตรงๆแล้วเป็นเหี้ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทสัตว์ป่าจำพวกสัตว์เลื้อยคลานลำดับที่91ตามกฎกระทรวงกำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองพ.ศ. 2546 ออกตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2535 ซึ่งในปัจจุบันพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2562 มีผลบังคับแล้ว และตามพระราชบัญญัติ สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2562 ในมาตรา 112 กำหนดให้สัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎกระทรวงที่ออกตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2535 เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตาม พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า นี่ก็คือเรื่องของเหี้ย ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแล้วครับตอนนี้ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองฉะนั้นจะเลี้ยงเหี้ย ต้องไปขออนุญาตจากรัฐบาลเหี้ยเขา นะ ต้องไปขอนี่คือรัฐบาลปัญญาอ่อนที่ทักษิณว่าและการแจกเงินวันนี้เขาจะแจกเท่าไหร่ได้ดูตอนเย็นที่เขาจะแถลงข่าว ฉะนั้นการคุ้มครองหรือการกำหนดสัตว์คุ้มครองชนิดใดมีศักยภาพในการประโยชน์ที่จะเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ก็ จะสงวนไว้ และก็จะขอการคุ้มครองเพาะพันธุ์โดยเฉพาะเหี้ยนี่ก็จะเพาะพันธุ์แล้วก็จะมีการส่งออกคือเหี้ยเนี่ยเอาไปทำกระเป๋าได้ไปทำรองเท้าได้อย่างที่ผมบอก นะแล้วก็ตอบคำถามอย่างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องเหี้ยนี่แหละครับโดยรัฐบาลเหี้ยนี่แหละครับที่ช่วยเรื่องเหี้ยแล้วก็จะทำให้เรา ประเทศไทยส่งออกเหี้ยเป็นอันดับ ต้นๆของโลกด้วย คิดอะไรไม่ออกก็เอาเรื่องเหี้ยๆนี่แหละครับ นะต่างชาติไม่มาลงทุน จะเอาที่ไหนอะนะเราก็ต้องมีการส่งออกต้องเอาเงินจากต่างประเทศเข้ามา ต้องเงินจากต่างประเทศเข้ามา เวลานี้มันก็ยุ่งตายหาแล้ว และตอนนี้ มีแต่เรื่องเหี้ยๆเยอะ MOU 44 นี่ก็ทำชาติเสียหายครับ ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ แถมท้ายนิดนึง MOU 44 ที่เขาทำโพลออกมานะ ประชาชนเขาไม่ไว้วางใจว่ารัฐบาลจะสามารถปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้หรือไม่ ถ้ามีการเจรจา MOU 44 กับรัฐบาลเขมร มีประชาชน 33.68% บอกว่า ไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้ ที่จะเลี้ยงเหี้ยขายเนี่ยนะเขาไม่ไว้วางใจ ไม่ไว้วางใจถึง 36.68% รองลงมาคือ 29.17% ไม่ค่อยไว้วางใจ 24.65% บอกว่าค่อนข้างไว้วางใจ และร้อยละ 12.50 ระบุว่าไว้วางใจมาก สำหรับความต้องการ ที่จะเข้าใจข้อโต้แย้ง MOU 44 และสถานการณ์ของเกาะกูดให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เขาก็บอกมานะเป็นข้อข้อข้อซื้อส่วนใหญ่แล้วประชาชนเขาไม่รู้เรื่อง และเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้ เอากันง่ายๆที่นายกตอบ นะกระทู้ถาม สื่อหรือว่าพี่น้องประชาชน บอกว่าเกาะกูดเป็นของไทย แต่ MOU 6 MOU เนี่ยปี 44 เนี่ยมันยกเลิกไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้อง ผมจะบอกว่าไอ้ MOU 44 ซึ่งเรารู้กันหมดแล้วอะ ว่าเป็นการทำโดยมิชอบ ไม่ได้ผ่านรัฐสภารับรอง และ นายกอุ๊งอิงกระดิ่งแมวบอกว่า มันเป็นสนธิสัญญา ฉะนั้นการที่รัฐบาลจะทำสนธิสัญญากับต่างชาติต่างบ้านต่างเมือง จะต้องได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ และโดยเฉพาะพระบรมราชโองการ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ได้ทรงขีดเส้นแบ่งเส้น ไว้ว่าแผ่นดินไทยเราอยู่ตรงนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีผู้สนองรับสนองพระบรมราชโองการก็คือจอมพลถนอมกิติขจรในช่วงปี 2516 ชัดเจนใครไปทำอะไรก็ถือว่าคุณกระทำการ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ เป็นการกระทำการโดยมิชอบ นะไม่ว่าจะเป็นคำพูดของนายกปัญญาอ่อนก็จริง นะ นี่ผมไม่ได้ว่านะพ่อเขาพูดเองนะ ว่าแจกเงินคือปัญญาอ่อนผมก็รวมเรื่องอื่นไปด้วยก็คือปัญญาอ่อนก็ปัญญาอ่อน นะปัญญาอ่อนก็คือปัญญาอ่อนเขาว่าปัญญาอ่อนแล้วผมทำไงอ่ะ นะผมก็ต้องเชื่อพ่อเขาพ่อเขาพูดนี่ใครแจกเงินก็ปัญญาอ่อนฉะนั้นเดี๋ยวดูแถลงดูรัฐบาลปัญญาอ่อนเขาแถลงว่าใครจะได้พี่น้องประชาชนไม่ได้ปัญญาอ่อนนะไม่ได้ปัญญาอ่อนถ้าปัญญาอ่อนเราก็ไม่รับเงินดิ เราเข้าใจอ่ะเงินมันมีประโยชน์เอามาก็รับสิครับรับสิครับรัฐบาลเขารับผิดชอบนะแต่จะอยู่สักกี่มื้อกี่น้ำก็ไม่รู้ นะแต่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศจะต้อง เป็นหนี้กันทุกคน เราตามไปดูกันว่านโยบายปัญญาอ่อนเนี่ยที่แจกคนละหมื่นละหมื่นที่เขาเรียกว่า <coughs> บีบให้จนแล้วปกครอง นะบีบให้โง่แล้วปกครอง บีบให้จน นะบีบให้จน นี่คือบีบประชาชนให้มันจนไง นะมันจะได้ปกครองง่ายขึ้นไง พอจ่ายเงินก็โอ้ชัยโยโหฮิออกมาดีอกดีใจบางคนนะบางคนเขาไม่เอาบางคนเขาเอาเขาบอกเฮ้ยเงินก็เงินกูนะเงินภาษีก่อนของกูนะ กูก็รับผิดชอบด้วยพอถึงเวลาใช้หนี้กูก็ต้องใช้หนี้กูรับมาหมื่นจริงแต่กูต้องใช้หนี้ลูกหลานกูต้องใช้หนี้แล้วกูไปเป็นบุญคุณอะไรกับมึงจะต้องไปลงคะแนนอะไรให้มึง ใช่เว้ยเขาพูดเขาถูกคือเขาไม่ได้กินหญ้านะเขากินข้าวเขาก็เลยรู้ ตอนนี้ขัดหนักขัดเบาผมเนี่ยไม่ขัดข้อง นะแจกมาก็รับไป นะบางคนไม่ได้รับแจกก็นั่งร้องห่มร้องไห้ นะ บางคนก็เสียใจ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า นะพี่น้องประชาชนเดือดร้อนแล้วรัฐบาลเอาอะไรล่ะครับเป็นหลักประกัน เอาอะไรล่ะครับ เป็นตัวตั้งที่จะแจกให้กับประชาชนทุกภาคส่วนอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีหรอกครับ บางคนนี่จนจริงๆนะ ไม่มีเงินจะซื้อข้าวสารกรอกหม้อแต่ไม่ได้รับเงินหมื่น แต่บางคนเนี่ย มีสตางค์แต่ได้รับเงินหมื่น ไอ้ตรงนี้สิครับ ตรงนี้ที่ครับที่ผมเนี่ยคาใจค้างใจเหมือนกับพี่น้องทั้งหลายที่คาใจอยู่ว่า มันไม่ได้เกิดความยุติธรรมในหมู่ประชาชนในการแจกเงินพวกนี้ หรือจะแจกให้เฉพาะสมาชิกพรรคการเมืองบางพรรคหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ครับรู้แต่ว่าปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละครับ เรื่องปัญญาอ่อนเนี่ยนะ ถ้าถามแล้วมึงทำไงบุญรวีถ้าเป็นมึงทำไง ผมบอกว่าผมเนี่ย ในนามหัวหน้าพรรครวมใจไทยเนี่ย ผมเป็นพรรคเสรีนิยม เสรีนิยมคือต้องสร้างสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ครับ แต่ให้เฉพาะคนด้อยโอกาสคนเปราะบาง คนพิการคนตกงานรัฐบาลต้องดูแล และพี่น้องประชาชนที่ตกงานรัฐบาลต้องดูแลไม่ใช่มาแจกแจกกระดาษไปหมด และเอาเงินที่ไหนแจกล่ะ มันไม่ได้ครับ รัฐบาลต้องสร้างอาชีพให้เงินหมุนเวียนต้องหางานให้เขาทำต้องหาอาชีพของทำอย่างเช่นอาชีพเลี้ยงเหี้ยอย่างเงี้ย นะให้เขาเลี้ยงเหี้ยขายต่างประเทศเอาไปทำกระเป๋าทำมานู่นนี่นั่นถ้ารัฐบาลจะส่งเสริมไม่เป็นไรนี่ก็ส่งเสริมไปสิ หรือจะทำ ผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปหรือจะทำ วิสาหกิจชุมชน ก็ทำไปแต่ก็ต้อง รัฐบาลต้องมีความพยายามในการหาตลาดให้ได้ไม่ใช่ทำแล้วเจ๊งไปหมดผมไปดูตามบ้านนอกโอท็อปเจ๊งหมดฮะเพราะไม่ได้สานต่อ ไม่ได้สานต่อเพราะไม่มีปัญญาในการหาตลาด ที่จริงเราเป็นครัวของโลกมันหาตลาดง่ายที่สุดมันไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายหรอกครับถ้าเอาคนเก่งเอาคนมีความรู้เรื่องการตลาดเอาอะไรเข้ามาแล้วทำให้ดีผมว่ามันไปได้ มันไปได้ นะผมมาพูดวันนี้ผมไม่ได้ไปว่าใครแซะใครเพราะว่ารัฐบาลหมดปัญญาจริงๆไม่รู้จะทำอะไรมองซ้ายมองขวาไม่รู้ กูให้คนเลี้ยงเหี้ยดีกว่ามันเป็นประโยชน์ก็ทำเถอะครับ ทำเถอะ ไม่ได้ว่าอะไร เอาก็ตามดูกันวันนี้นายกเขากลับมาแล้วแต่เมื่อวานวันนี้เขาประชุมคณะรัฐมนตรีจะพิจารณาเรื่องการแจกเงินเราดูพวกไหนจะได้บ้างเราตามดูกันต่อไปครับพี่น้องทั้งหลายครับ ปีนี้ปีที่10เบต้าวันครับ ฉลองปีที่10และกำลังโกอินเตอร์ไปในต่างประเทศในรอบๆบ้านเราก่อน สินค้าตัวนี้ ผมทำมา10ปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณ2ปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และคิวเทน ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามินคิวเทน และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุด ในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไป2หมายเลขท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ